นี่ครับพี่น้องครับแม่น้ำซี่เนาะครับเนาะกำลังไหลกำลังจะขึ้นได้อพี่น้องเด้อตรงนี้ครับผม ตรงนี้บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ก็คืออยู่บ้าน อยู่บ้านแดงหมอเด้อพี่น้องเด้อตำบลแดงหมออำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับผม ตรงนี้ก็คืออยู่บ้านแดงหมอเลยครับผม นี่ครับเบิ่งน้ำเพิ่นกำลังไหลเออไหลเร็วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตรงนี้ก็คืออยู่อยู่ข้างมุมวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมอยู่ตรงบ้านแดงหมอเขาเลยเนาะตรงนี้น้ำเพิ่นก็จะไหลขึ้นเรื่อยๆครับผมเป็นตัวนี้จะเป็นแม่น้ำซี่เนาะครับเนาะอีกฝั่งห้องอยู่กันทรลมนั่นจะเป็นแม่น้ำมูลครับ ตรงนี้คือแม่น้ำซี่ แม่น้ำซี่นี่จะไปบรรจบกันอยู่เขื่อนบ้านกอกหัวนาเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ครับผมเพิ่นก็จะไปอยู่เขื่อนบ้านกอกหัวนา จังจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ครับผมจะมีซี่นี่ครับมีซี่มีมูลเนาะครับเนาะตรงนี้คือแม่น้ำซี่จะไหลมาจากพุ่นละครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีแม่น้ำมูล จะบรรจบกันแล้วก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำโขงนะครับเนาะนี่ครับกำลังจะเออขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ตรงนี้ของเพิ่นนี่น้ำจะตรงนี้จะน้ำแม่น้ำซี่นี่จะน้ำขึ้นมาครับ เพิ่นกำลังจะเก็บเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้น้ำขึ้นไวแห้งเบิ่งครับเพิ่นกำลังจะพากันเก็บเกี่ยวเข่านี่ครับ ตรงนี้เพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวเข่าน้ำก็จะท่วมขึ้นเรื่อยๆนี่ครับพี่น้องครับบ่าวน้องก็สอบถามเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะหม่องนี้จะท่วมกู้ปีเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณอีกสองถึงสามมื้อนี่ก็ท่วมตรงนี้เบิดครับเพิ่นว่าท่วมกู้ปี ตรงนี้ก็คือเราจะเฮ็ดเป็นหน้าปังไว้ครับพี่น้องจะเฮ็ดเป็นหน้าสามเดือนเนาะถ้าเป็นหน้าปีนี่ก็จะ อันนี้แน่เพิ่นว่าน้ำขึ้นไวท่วมไวเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้องบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแม่น้ำน้ำแน่เนาะครับเนาะตรงนี้ครับคุณครับน้ำไหลเร็วแห้งเด้อพี่น้องเด้อคุณ